สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของน้าเมาคนพิเศษนะครับ ในงวดก่อนเพิ่นให้เข้า 58 ตรงๆ นะ งวดนี้ตามต่อเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับแนวทางของน้าเมาคนพิเศษ ไปติดตามกันเลยครับ ที่พ่อเมานะครับ คือเขาฮักเขาแน่แท้พ่อเมาไหม
เออ
คือสุดยอดแท้วะ คือเข้าสู่งวดถึงพ่อเมาเนี่ย ให้แต่ต่องวดเด้อพี่น้องนะครับ 54 58 56 นะครับ ออก 85 นะเด้อพี่น้อง เลขออกตัวกลับเนาะ สำหรับพ่อเมานะครับ เบิ่งนะครับ รู้สึกว่าเพิ่นให้เข้าเกือบทุกงวดเลยเนาะ
แม่น
บางครั้งก็ไปเข้าช่องอื่น บางช่องก็เข้าของช่องหมอรวยแม่ตุ้ยจังซี่นะครับ ถือว่าเพิ่นนี่ให้เลขเข้าสู่งวดอยู่ สำหรับพ่อเมาเนาะครับ เฮาก็ตามกันต่อเลย เอาต่องวดด่วนๆ เลย มีเอฟซีเพิ่นทวงมาให้ได้ว่าพ่อเมานี่ให้แม่นต่องวด ให้เพิ่นให้เลขต่องวดเฮาจำไว้เพิ่นว่า
คือเป็นเพิ่มๆ ของเพื่อเฮ็ด
เออ บ่แม่นดอกปกติ เออ
นั่นดอก
เอานะครับ
ทางมัน
ก็ถือว่าสุดยอดดีนะพ่อเมา เดี๋ยวพ่อเมาเขียนเลขให้คือเก่า สามตัวเด้อพ่อเมา บ่หลายเด้อ
ครับ
เอาหลายตัวมันซื้อนำบ่ไหวเด้อเอฟซี
เสียวตัวไหน
ไว้ก็แล้วแต่พ่อเมาแล้ว ก็สูตรของพ่อเมาแล้ว นะครับ พ่อเมากำลังเฮ็ดเด้อพี่น้อง เบิ่งนะครับ กำลังเขียน กำลังขมักเขม้นอยู่ เดี๋ยวหลายตัว สามตัว
56 57 4
สามนั่นบ่
เออ 47
76
เออ 4
ฮะ สามนี่ละ มันหลายตัว
56 57 47 45
เออ
5 5
56
7 47
56 ก่อนนี่ 56
86 นะ เอา 56 สิ
56 แล้วว่า 56
แม่นบ่ พ่อใหญ่เมา
56 57 47 45
เป็นทับนี่ 56 57
เออ
65 54 ก็ได้
เออ
47 จะแม่นอีหยังอีกนะ
ตุ้ย
45
เอา 65 54 นะ
745 มันจะตรงอันใดอีกบัด
65 54
เอา 65 54 มันคือสิหลายแต่ เอาอยู่ติ
เดี๋ยว
ก็ซื้อกลับนั่นนะ
โอ้ กลับเข้ามาแล้วเอาเรื่องกลับไปซื้อ เฮาบ่ต้องเก็บกลับก็ได้
65 54
เออ คนพิเศษให้แล้วเด้อนะครับ ต่องวดเนาะพ่อเมาเนาะ
745 แค่นั้น
พ่อเมาให้ต่องวดเลยเด้อเนี่ย เอาคนนี้ วันนี้หามไหมพี่น้องนะครับ หามมาทันเลย ได้สี่คู่เลยงวดนี้ บ่เป็นหยังเนาะ สี่คู่ก็บ่หลายดอก ว่าสิให้เราเขียน ไปเราเขียนจักสามคู่เลย แล้วเราเขียนสี่คู่ เอานะครับ ก็เลขงามอยู่ ถือว่าพ่อเมา
57 47 54 โอ้ 45
เออ
56 57 47 45
ถืกอยู่บ่
เออ
หมอรวยเขียนถืกอยู่บ่
เอาเขียนสูง
มักตัวใดก็หมู่
มักตัวใดบัดสี่เด้อ มักตัวใด
56 57 นี่
โอ้ มา 56 57
56 57
57
ว่าไปไกลตัวนี้เนาะ
56 57
47 45
6
เน้นตอนสองคู่นี่บ่
เออ
ตามภาษา
สี่หลักแปดตัว
หมุนเลยคือ
สี่หลักแปดตัว
เขียนผิด
เขียนไว้ก็ได้ตัวไม่ตื้อ
ฮะ
เขียนไว้ก็ได้จ้ะ
เอากล้องไปตั้งไว้ทางมันติ
เออ นะครับ
ปิดเลย ทาง
ครับ
ตั้งแต่ไหน
ก็ตามพ่อเมาเลยล่ะ เบิ่งนะครับ เบิ่งเว้ย เบิ่งอ่านหนังสือเขาอ่านหนังสือ เออ ธรรมดาเด้
ส่องเบิ่ง
โซลาเก่งเลขแม่นอยู่พ่อเมาน่ะ เบิ่งท่าทางการอ่านหนังสือเรา ตัวหนังสือเราก็งามเด้ เอ้า แม่นคนเขียนหนังสือขี้ร้ายเด้อพ่อเมา แม่ตุ้ยได้ยินดูๆ นี่ ซื้อว่าแล้วเขาสูงกว่าเด้เนาะ แม่นบ่
แม่น แต่ว่าคนให้แต่ละคนสิบ่คือกัน
ให้บ่คือกันเนาะ บางคนก็สิให้ผู้หนึ่ง โอ้
มื้อนั้นทาย
ให้ผู้หนึ่งก็ใหญ่ผู้หนึ่ง
มื้อที่ว่าทายเราให้ 57 47
เขาอยู่ไม่เรียกนะครับ
งวดนั้นเพิ่นให้ 57 4
เออ ครับ
ให้บ่คือกัน
ครับผม เสียดายเนาะ
เฮาให้บ่คือกัน
ให้บ่คือกัน เฮาก็เบิ่งเอามักนำผู้ใด
แล้วแต่ผู้ใดสิมีดวง
หาคนเพิ่นก็ให้ฮอดสามตัวตรงหมดเด้ ย่างหาบอกในบ้าน หาเทื่อถือคนยกบ้าน เป็นจั่งซั้นพ่อเมาน่ะ
งวดนั้นบอกผู้ใดก็เราบอก 00 คนว่าอัน
เออ
00 นี่ยังเป็นบ้าติ ออกอีหลีเลย
เอาอีหลีนั่น นั่นเป็นจั่งซั้นพ่อเมาน่ะ
คนเว้าเราว่าเราเป็น
ครับ บ้า ดูถูกเราบ่ได้เด้นะครับ
ออกอีหลี
เอานะครับ เบิ่งคักพี่น้องเลขพ่อเมานะครับ เพิ่นให้มา 56 57 47 45 นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเน้นเนี่ย 56 57 เด้อนะครับ ก็บ่แน่อาจจะออกบนออกล่างอะไรเนาะ แม่ตุ้ยแม่นบ่ สำหรับแนวทางพ่อ
ว่ากัน 72 73 72 73
เออ เอาซ้ำเนี่ยพ่อเมามันสิหลาย <laughs> นะครับ 72 73 หมุนว่าดีเด้อนะครับ พ่อเมา เอาเบิ่งครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ มีคนบอกอยู่ว่าพ่อเมาเนี่ยให้ซื้อนำต่องวด
โอ้โห
เลขต่องวดเราแม่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแม่นเลขต่องวดนะ เขาก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งไว้เด้อนะครับ ผู้ใดมักนำก็ลองไปซื้อหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ แล้วก็เน้น 56 57 47 45 ประมาณนี้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
เออ เราไปแล้วบ่
จะไปไสแล้วบัดนี้
กินน้ำ
กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน
กินน้ำแล้วมาใหม่ได้ มันบ่ทันเหมือนนั่นเลย
เออ นะครับ
กินน้ำได้หั่นสิ นี่เราไปกินน้ำ
ถือว่าเราก็สุดยอดด้วยดอกพ่อเมาเนี่ย ให้นำได้ก็ยังแม่นอยู่ เฮาก็ตามไว้ มักตัวใดก็ต้องซื้อนำเนาะพอลี่เนาะ
แม่นแม่น
นั่งลงทายท่านแล้ว นี่เมา เราบ่อยู่นิ่งๆ เด้อ เราสิย่างตลอด ต้องได้อ้อยเราไว้ตลอด
เออ นะครับ กินข้าวแล้วเพิ่นก็สิต้องรอจักหน่อยนะ รอ ให้เราบ่ปกติเราก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเด้ แต่สิเว้าบ่ไปจักหน่อยเนาะ แต่ว่าช่วงเราเว้าบ่ปกติเราสิแม่นเด้ เลขนี่
อันนี้ปกติอยู่เด้อ
อันนี้ปกติก็เขากันเราเขียนให้ ส่วนใหญ่เลขเขียนเนาะสิแม่นเด้ อันเฮาเขาหันนี่เพิ่นเลขเขียนกันเด้ เราเขียนให้แบบนี้แหละ ก็ถือว่าสุดยอดของเราอยู่สำหรับพ่อเมาเนาะ ก็ตามต่อเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ สำหรับพ่อเมาคนพิเศษนะครับ ถือว่าเลข
กล้องมันก็เป็นวืบแจ้งมาแล้วก็วืบมันเป็นนั่น
เนี่ยครับ
แต่ว่าไปอีกอะ
อ้าว อาจารย์เขาก็บ่อยู่นิ่งเนาะ อาจารย์เนาะ
ย่างดูจ้ะ ไปแล้ว
อาจารย์หากินเขียววะ กินข้าวไหม้นะครับ ไปสละอาจารย์เนาะ
มันย่างไป
ไปเรียกปกติเพิ่นดอกนะครับ อ๋อ เดี๋ยวสูบยา เพิ่นแกว่าพอดีว่ามักยาสูบ
อ๋อครับ
เพิ่นเลยไปสูบไก่นะครับ
มีพยาน พยานลี่หายแล้ว มันว่าพยานลี่เคยหายแล้ว สูบยาไปไกลๆ ไกล
เออ
เออ
คนมีมารยาทเด้
เออ เรารู้จักอยู่
คนมีมารยาทเด้
อย่างนี้
แล้วจำให้เราจักเราสิไป
เพราะว่าสูบแล้วนี่คนหายแล้วนะ หนีไกลๆ คิวเราก็ไป
อ้าว ไฟบ่มีแก๊สแล้วบัดนี้
นะ เบิ่งซองมือมัน
นะครับ
เขาคิดบ่ออก
สุดยอดอยู่ฮะ โชว์อีกเทื่อหนึ่งเนาะ สำหรับในทางพ่อเมาเด้อนะครับ ต่องวดเลย 56 57 47 45 นะครับ ในวันนี้ ให้โชคให้หมานนำพ่อเมาเด้อนะครับ สำหรับเลขต่องวดของเราแม่นๆ นะครับ มักจะแม่นเลขต่องวดเด้อพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ ผู้ใดมักไว้ได้ก็เรียกเอา มักหาสิหาลอตเตอรี่ไว้เด้อนะครับ สำหรับแนวทางของน้าเมาคนพิเศษ วันนี้ก็ถือว่าเราให้สามตัวเข้าเต็มๆ เลย วันนี้นะครับ สุดยอดดีนะครับสำหรับพ่อเมา พี่เล็กเลย เอานะครับ เขาก็ตามต่อละของพ่อเมาเนี่ย น่าสนใจอยู่ เลขพ่อเมาเนี่ยเข้าสู่งวดเด้อนะครับ ประมาทบ่ได้เด้อ พี่น้องเพิ่นเห็นว่าเพิ่นเป็นจังซี่ เลขพ่อเมาบ่แม่นดอก บ่แม่นนะครับ เฮามักตัวใดเฮาจับเอา หรือไปมักก็ว่ามันตรงกับอาจารย์ใดก็เรียกเสี่ยวเนาะ คนนี้เนาะ ถามเฮามักเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อเมา มื้อน้ำแดงกินได้น้ำแดง มื้อนี้มันไกลตลาดค้าแล้วบ่ได้ซื้อมาให้ เอา ขอบคุณพ่อเมาหลาย แบ่งปันเอฟซี ถูกโชคมันๆ ในงวดต่อไปครับ สวัสดีครับ